วันนี้ก็อยู่กันที่ซูบารุบางนานะครับ ก็จะเป็นวัน 86 Day ต่อจากเมื่อเช้านะครับ BRZ กับ Toyota 86 นะครับ โหมีเยอะมาก แต่ส่วนใหญ่ก็ แต่งแนว JDM ทั้งหมดนะฮะ ก็โอ้โหรถเนี่ยมากมายครับ เรียกว่ารวม Toyota 86 กับ BRZ ไปเยอะที่สุดนะครับ ถ้าใครที่สายนี้ก็ รักเลย นะครับ บอกว่าจริงๆมันเป็นรถที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะเนี่ยจริงๆผมชอบคันนี้มากเลยนี่ มัน ด้วยรูปลักษณ์ของเขาถ้าแต่ง part โหดๆเนี่ยแม่งอลังการงานสร้างมากเลยนะ แต่จะให้ดูทุกคันเนี่ยมันก็จะดูแบบว่า เหนื่อยไปหน่อยเพราะว่ามันเยอะมากนะครับเนี่ยจะพาดูคร่าวๆ นี่ แต่ละคันก็ตามแต่ละสูตรนะฮะ มีหมดฮะมีทุกสำนักล็อกก้งล็อกเก็ต โอ้โห
ไม่ได้เพราะว่า
ถ้าชอบก็ชอบคันนี้นี่ ล็อกเก็ตแบบนี้
เรียกว่า
สวยมากครับสวยมาก
เพราะนั้นใส่เข้าไปปุ๊บมันจะเป็นแนวแล้ว ดังนั้นก็ใครขับรถเบียร์แจ้งผมพูดนิดนึงใครขับรถ86แจ้งผมนิดนึงหรือ
แม่
คนในหมู่ด้วยมีขับที่ขาวสูงด้วยแล้วก็มี
โอ้โห มีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับวันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ หน่อยนะครับ จริง86ต้องบอกว่ามีมานานพอสมควรแล้วนะ เนี่ยสวยมากเลยแต่ละคัน ทรงแม่งดีอ่ะเอาจริง แต่ข้างๆแล้วเป็นเต็มเต็มนะฮะ นี่ เป็นแบบแนวหรูๆหน่อยนี่แนว Lexus D2 RE 71R แนวตีโป่งแนว WRC อย่างเงี้ย มีหมดเลย เท่มาก นี่กระดาษ86นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่ามีทุกแนวมีเดิมมีแต่งเต็มมีทุกอย่างจริงนะฮะ สำหรับ Meeting 86 ครั้งนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม สวยเกินไปแล้วนี่อยู่ที่ซูบารุบางนา ปิดกันด้วยคันนี้ดีกว่าสวยจัด พามาดูอีกคันนะครับ คันนี้เป็น part Rocket Bunny V1 แต่ถ้าใครเล่นเกมพวก Need for Speed ก็จะเจอไอ จุด 5 จุดนี้นะฮะ นี่ก็คือ part Rocket Bunny ของตัว 86 กับ BRZ นะ ดูโป่งดูอะไรครับโหสุดยอดมาก แต่คันนี้จริงๆ ถ้าสมมุติแบบกดลงกว่านี้ได้นี่คือได้เลยนะฮะแต่คิดว่าน่าจะติดปัญหาเรื่องของการเข้าบ้านนะ เพราะจริงๆ มันน่าจะเตี้ยได้มากกว่านี้มาก ๆ นะครับ แค่ part ก็สุดแล้ว ดู part หางหลังครับ คันนี้เป็นเหมือนโตโยต้านะฮะ GR เพราะฉะนั้นข้างในก็ ต้องเป็น GR ทั้งหมดนะครับ 86 นี่ข้างหน้าเป็น 86เห็นไหมเห็นไหม สวยมากเลยอยากให้ดู part ข้างๆ ชื่อ โอ้โห ตับสวยจริงๆ ครับ ขอบคุณครับ